โบราณสถานหมายเลข สิบแปด วัดโขลง โบราณสถานวัดโขลงสุวรรณคีรี เป็นโบราณสถานขนาดใหญ่ที่สุด ตั้งอยู่เกือบใจกลางเมืองคูบัว กรมศิลปากรดำเนินการสำรวจเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย และได้ดำเนินการขุดแต่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้า ถึงวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหก ส่วนใหญ่เป็นศิลปะแบบทวารวดี พุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ด ถึง สิบหก หลังจากนั้นไม่ได้ดำเนินการใดๆอีก จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบแปด กรมศิลปากรได้ทำการขุดแต่ง ศึกษาแบบสถาปัตยกรรมอีกครั้งหนึ่ง และดำเนินการบูรณะตามแบบที่ได้ศึกษาไว้ ฐานโบราณสถาน ลักษณะของฐานโบราณสถานมีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขนาดความกว้างของโบราณสถานตามแนวเหนือใต้ ยี่สิบสองจุดสี่ เมตร ความยาวตามแนวตะวันออกตะวันตก สี่สิบสามจุดห้า เมตร และความสูง ห้าจุดห้า เมตร ตัววิหารจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออก มีบันไดทางขึ้นไปสู่ลานประทักษิณ ด้านบนยื่นยาวออกไป ยี่สิบสามจุดสี่ เมตร ฐานวิหารชั้นล่างสุดเป็นฐานสี่เหลี่ยม ก่อด้วยศิลาแลง ฉาบปูน สูงประมาณ หนึ่งจุดสี่ห้า เมตร โดยจะมีมุกยื่นออกมาทางด้านข้าง สามมุก มุกด้านข้างกว้างมุกละ หกจุดหก เมตร มุกกลางกว้าง สิบจุดห้าห้า เมตร ยื่นออกจากผนังทางด้านเหนือและด้านใต้ของตัววิหาร ส่วนด้านหลังวิหารทางด้านทิศตะวันตกมีการสร้างเป็นมุกยื่นออกตรงกลางกว้าง แปดจุดสาม เมตร ฐานชั้นที่สองก่ออิฐเป็นฐานบัวโค้งถัดขึ้นไปเป็นอิฐก่อเป็นช่องซุ้มรูปสี่เหลี่ยมประดับปูนปั้นรูปบัวฟันยักษ์ชั้นต่อไปเป็นฐานหน้ากระดานรองรับซุ้มรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เหนือขึ้นไปเป็นเสาอิงสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ระหว่างเสาจะเป็นซุ้มจะระนำยอดแหลมสลับกับเสาอิงไปตลอดผนัง ส่วนบนของฐานโบราณสถานเป็นลานประทักษิณขนาดใหญ่ทางด้านทิศตะวันตกมีฐานก่ออิฐยกพื้นขึ้นเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดความกว้าง เจ็ดจุดห้า เมตร ความยาว สิบสองจุดห้า เมตร และความสูง หนึ่งจุดห้า เมตร ฐานโบราณสถานรูปทรงสี่เหลี่ยมทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือของวิหารพบโบราณสถานขนาดเล็กมีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อด้วยอิฐขนาดความยาวด้านละ สิบสองจุดสี่ศูนย์ เมตรและความสูง หนึ่งจุดสองศูนย์ เมตร ฐานนี้ตั้งอยู่ห่างจากตัววิหารใหญ่ประมาณ เก้า เมตร ริมบันไดทางขึ้นด้านทิศเหนือ ลักษณะของฐานก่ออิฐเป็นฐานสี่เหลี่ยมเรียงต่อกันสามชั้นต่อจากนั้นก่อเป็นรูปซุ้มสี่เหลี่ยมจัตุรัสเป็นช่องช่องรอบฐานด้านละ สิบหก ซุ้มมีร่องรอยของการฉาบปูน ข้อที่น่าสังเกตคือระดับพื้นฐานของฐานโบราณสถานแห่งนี้จะอยู่สูงกว่าระดับพื้นของตัววิหารใหญ่และส่วนของฐานชั้นล่างสุดไม่มีการก่ออิฐด้วยศิลาแลงก่อนจึงทำให้สันนิษฐานได้ว่าโบราณสถานแห่งนี้อาจจะสร้างขึ้นในระยะหลัง การกำหนดอายุสมัย ทวารวดี พุทธศตวรรษที่ สิบสอง ถึง สิบเจ็ด ประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของชาติในราชกิจจานุเบกษาเล่ม เจ็ดสิบเก้า ตอนที่ เก้าสิบเจ็ด วันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้า เนื้อที่ หก ไร่ สองงาน เจ็ดตารางวา เมืองโบราณบ้านคูบัว เป็นเมืองโบราณสมัยทวารวดี พบโบราณวัตถุมากมาย โดยเฉพาะเศียรพระพุทธรูปสมัยต่างๆ เก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติราชบุรี และที่วัดโขลง ตำบลคูบัว จากการศึกษาและค้นคว้าเมืองโบราณที่คูบัวนี้ ทำให้ทราบว่าได้รับอิทธิพลศิลปกรรมมาจากช่างสมัยราชวงศ์คุปตะประเทศอินเดีย สภาพของเมืองโบราณคูบัว มีลักษณะเป็นเนินดินตามธรรมชาติ ตั้งอยู่สูงจากพื้นที่โดยรอบประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร และอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ ห้า เมตร มีคูน้ำและคันดินล้อมรอบ หนึ่งและสองชั้นตามลำดับ พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบลาดสูงขึ้นไปจนต่อเนื่องกับเนินเขาทางด้านทิศตะวันตก ส่วนอีกด้านหนึ่งเป็นที่ราบลาดลงสู่ทะเล ทางด้านทิศเหนือติดกับห้วยคูบัว อันเกิดจากภูเขาทางด้านทิศตะวันตก ไหลมาลงยังคูเมืองด้านทิศเหนือ แล้วไหลผ่านเลยลงไปสู่แม่น้ำอ้อมทางทิศตะวันออกที่ตำบลเวียงทุนในท้องที่อำเภอวัดเพลง ปัจจุบันลำห้วยนี้บางตอนตื้นเขิน ทิศตะวันออกมีแม่น้ำอ้อมในเขตตำบลเกาะสารพระเป็นลำน้ำสำคัญ สันนิษฐานว่าเป็นทางน้ำสายเก่าของแม่น้ำแม่กลอง ภายหลังเปลี่ยนทิศทางเดินทำให้เกิดการตื้นเขิน โดยตัวเมืองคูบัวนี้ห่างจากแม่น้ำอ้อมประมาณ สองจุดเจ็ด กิโลเมตร และห่างจากแม่น้ำแม่กลองประมาณ เก้าจุดหนึ่ง กิโลเมตร คูเมืองทางด้านทิศตะวันตกมีลำห้วยชินสีไหลผ่าน ลำห้วยชินสีนี้จะแยกออกมาจากลำห้วยคูบัวจากเทือกเขาทางด้านทิศตะวันตก แล้วไหลเข้าสู่ตัวเมืองคูบัวทางด้านใต้ และไหลย้อนขึ้นไปทางเหนือ ไปออกทางคันคูเมืองทางด้านทิศตะวันออก ลงสู่แม่น้ำอ้อม ส่วนทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เคยปรากฏร่องรอยแม่น้ำใหญ่ที่ชาวบ้านเรียกว่าอูเรือความยาว หกสิบ เมตร โดยประมาณ ก่อนหน้าที่จะมีการดำเนินการสำรวจและขุดแต่งโบราณสถานในเมืองคูบัวนั้น ได้มีนักวิชาการหลายท่านได้ให้ความสนใจเมืองโบราณในแถบลุ่มน้ำแม่กลอง จังหวัดราชบุรี เนื่องจากได้มีการค้นพบหลักฐานทางด้านโบราณคดีหลายชนิดที่บ่งบอกได้ว่าในบริเวณนี้เป็นดินแดนที่มีอารยธรรมเก่าแก่ เช่นพระพุทธรูปนั่งห้อยพระบาทจำหลักสมัยทวารวดี บนหน้าผาถ้ำฤาษีเขางู พระเศียรพระพุทธรูปขนาดใหญ่ทำด้วยศิลาซึ่งพบจากวัดมหาธาตุ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง พันตรีลูเนเดอลาจองกิแย ได้พิมพ์รายงานการค้นคว้าเกี่ยวกับวิชาโบราณคดีในไทย ได้กล่าวถึงโบราณสถานหลายแห่งในแถบจังหวัดลพบุรี นครปฐม สุพรรณบุรี ราชบุรี และปราจีนบุรี ได้จัดให้โบราณวัตถุที่พบจากโบราณสถานเหล่านี้อยู่ในกลุ่มศิลปะที่เรียกว่าศิลปะฮินดูไม่ใช่เขมร ในครั้งนั้นยังไม่มีผู้ใดทราบตำแหน่งที่ตั้งที่แน่นอนของเมืองโบราณที่กล่าวถึงในจังหวัดราชบุรี ในเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ได้มีพระภิกษุจากวัดสัตนาถปริวัติจังหวัดราชบุรีชื่อพระภิกษุละมูลคุณาภิระโตทำหนังสือแจ้งไปยังกรมศิลปากร ว่ามีวัดร้างตั้งอยู่ในเขตจังหวัดราชบุรีมีผู้ไปขุดค้นเอาทรัพย์สมบัติที่ฝังไว้อยู่เนืองๆขอให้กรมศิลปากรไปดำเนินการขุดเอาขึ้นมาเก็บรักษาไว้เป็นสมบัติของชาติและทำการบูรณปฏิสังขรณ์โบราณสถานแห่งนี้ต่อไป กรมศิลปากรจึงได้จัดเจ้าหน้าที่ไปพบกับพระภิกษุละมูลและขอให้ท่านนำไปสำรวจพบว่ามีเนินดินขนาดใหญ่ๆหลายแห่งมีก้อนอิฐกระจัดกระจายอยู่ตามเนินดินนั้นทำให้เกิดความสงสัยว่าน่าจะเป็นซากโบราณสถานและได้พบเศียรพระพุทธรูปดินเผาที่ชาวบ้านเก็บเอาไปจากบริเวณบ้านคูบัวมีลักษณะทางพุทธศิลป์เช่นเดียวกับพระพุทธรูปสมัยทวารวดี และในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยสาม กรมศิลปากรได้จัดส่งเจ้าหน้าที่ไปสำรวจอีกครั้งหนึ่งพบเนินดินอีกหลายแห่งจึงได้กำหนดทำการสำรวจโดยละเอียดและขุดแต่งให้ทราบแน่ชัดว่าเป็นโบราณสถานลักษณะใดและสร้างขึ้นในสมัยใดแต่เนื่องจากเนินดินเหล่านี้อยู่ในที่ดินของชาวบ้านกรมศิลปากรไม่สามารถเข้าไปขุดค้นโดยพละการได้จึงได้ติดต่อไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดขอให้ช่วยติดต่อกับเจ้าของที่ดินเพื่อยินยอมให้กรมศิลปากรเข้าไปทำการสำรวจและขุดแต่งเนินดินเหล่านั้นได้ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีก็ให้ความร่วมมือโดยจัดให้เจ้าของที่ดินทำบันทึกให้ความยินยอมไว้เป็นลายลักษณ์อักษร ดังนั้นในเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ถึงพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยหก นายธนิตอยู่โพ อธิบดีกรมศิลปากรในขณะนั้นจึงได้มอบหมายให้นายสมศักดิ์รัตนกุลเป็นผู้รับผิดชอบดำเนินการสำรวจและขุดแต่งนับว่าเป็นการดำเนินงานทางวิชาการโบราณคดีของกรมศิลปากรเป็นครั้งแรกในพื้นที่นี้ จากการสำรวจพื้นที่ในเขตตำบลคูบัว อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี พบซากโบราณสถานจำนวน สี่สิบสี่ แห่ง และได้ทำการขุดแต่ง ยี่สิบสาม แห่ง จากหลักฐานโบราณสถานและโบราณวัตถุที่พบ ทำให้ทราบได้ว่าเมืองโบราณที่พบที่เมืองราชบุรีแห่งนี้ เป็นเมืองที่จะเริญรุ่งเรืองขึ้นในช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบสอง ถึง สิบเจ็ด ในวัฒนธรรมทวารวดี เรียกกันตามที่ตั้งว่าเมืองโบราณคูบัว โบราณสถานที่พบจากเมืองโบราณคูบัว ส่วนใหญ่เป็นศาสนสถานที่เกี่ยวเนื่องกับพุทธศาสนาทั้งสองนิกาย คือเถรวาทและมหายาน โดยมีลักษณะแตกต่างกัน ได้แก่ อาคารพุทธสถานฝ่ายเถรวาท ฐานอาคารของฝ่ายเถรวาทนี้ไม่นิยมภาพประดับตกแต่งมากนัก อาจจะมีเพียงแผ่นอิฐตกแต่งลวดลาย หากมีการตกแต่ง ก็จะเป็นภาพเล่าเรื่องชาดกหรือพุทธศาสนนิทาน ซึ่งลวดลายที่ประดับตกแต่ง ส่วนใหญ่จะทำมาจากดินเผาหรือปูนปั้น อาคารพุทธสถานฝ่ายมหานิกาย ฐานอาคารของพุทธสถานฝ่ายมหานิกายนั้นมักที่จะนิยมประดับตกแต่งด้วยภาพปูนปั้นหรือดินเผาอย่างมากมาย เช่นลวดลายดินเผาที่พบจากโบราณสถานหมายเลข สามสิบเก้า และ สี่สิบ บ้านหนองเกสร ซึ่งพบทั้งรูปพระโพธิสัตว์ พระพุทธรูปเทพเทวดาอมนุษย์ อาทิ นาค ครุฑ คนธรรพ์ ยักษ์ รากษส มนุษย์ คนแคระ และรูปสัตว์ต่างๆ เช่น สิงห์ ช้าง ม้า เป็นต้น สินค้าสำคัญของเมืองคูบัวสันนิษฐานว่าคือพืชผลการเกษตรผลผลิตจากป่าจำพวกสัตว์ป่าของป่าและแร่ธาตุอันได้แก่ดีบุกซึ่งรับมาจากชุมชนที่อยู่ในแถบภูเขาสูงชันของเทือกเขาตะนาวศรีเขตอำเภอสวนผึ้งและกิ่งอำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีและชุมชนในเขตที่ราบสลับภูเขาลูกโดดเขตอำเภอจอมบึงและอำเภอโพธาราม ซึ่งกลุ่มชนเหล่านี้ยังคงมีวิถีชีวิตแบบสมัยก่อนประวัติศาสตร์ในกลุ่มสังคมเกษตรกรรมที่มีการใช้เครื่องมือเหล็กโดยพบหลักฐานวัตถุทางวัฒนธรรมของสังคมที่เจริญมากกว่าที่เกิดจากการแลกเปลี่ยนแบ่งปันระหว่างกันในแหล่งโบราณคดีเหล่านี้เช่นชิ้นส่วนภาชนะสำริดจากแหล่งโบราณคดีเขาจมูกกิ่งอำเภอบ้านคาซึ่งมีภาพลายเส้นคล้ายคลึงกันกับที่พบจากแหล่งโบราณคดีบ้านดอนตาเพชรอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีกำหนดอายุได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย ปีขึ้นไปลูกปัดหินอาเกตและเครื่องประดับจากสำริดรูปสัตว์จากแหล่งโบราณคดีห้วยสวนพลูกิ่งอำเภอบ้านคาลูกปัดแก้วต่างหูตะกั่วและต่างหูตะกั่วหุ้มทองคำจากแหล่งโบราณคดีไร่ชัดหนองคาอำเภอจอมบึงพระพิมพ์ดินเผาสมัยทวารวดีอายุประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ด ถึง สิบหก ประทับนั่งห้อยพระบาทปางแสดงปฐมเทศนาใต้ซุ้มสถูปพุทธคยาจากถ้ำพระพิมพ์อำเภอจอมบึงเป็นต้น